สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ ถ้ารอปลาก่อนคือเราค่ะ ก่อนสิเข้าปลาหน่อใหม่เนาะพี่น้อง ไปลุ้นกันค่ะ ว่ามื้อนี้สิมานซำใดสิได้เฮ็ดจักดอก สิได้หน่อใหม่บ่
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้
สิได้อะไรบ้างมื้อนี้
เฮ้ย ดอกแรกแหกมานมาแล้ว นี่ครับอู้ดอกใหญ่ครับ
ดอกไงคะไงขนาดนี้หัก
เนียน หักดอกเดียว
จะจะสิมีจัก
<laughs>
อุ้ยขาพี่น้อง
พิกัดเราอยู่ดงดังครับพี่น้องมื้อนี้
ป่าดงดังค่ะ
ป่าดงดัง
ลองเบิ่งพี่น้อง
ลองยางมึง
ได้เฮ็ดจักดอกคันแม่นบ่เห็นก็สิได้
แมน
ฮอดป่าหน่อไม้พุ่นล่ะค่ะ ไป ทานออก เฮ็ดทานออกสวย
เอาหลายบ่หลายบ่
อือเห็นสองดอกกำลังเห็นสองดอก
หลายบ่ ทานหยังทานไงบ่
ทานใหญ่เด้นี่ เนาะ คิดว่าแม่นบ่
เมียนครับ เมียน
ทานใหญ่บุ้ย
มีดอกเดียวนะ
อีดอกนึงอีดอกนึงนะ
ไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้ำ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  อ๋อขอสองดอกนะว้าว
อืม ดอกไม่จะดอกงามๆเนี่ย
อู้ดอกงามๆเลยครับนี่
อือ อ๋อผมเป็นสิมัน ทานละพ่อพี่น้อง เพิ่นกำลังออกใหม่ได้นี่คันลักษณะจังซี่
เมียน เดี๋ยวสิหลายบ่เนาะ
นี่ค่ะอือ
เอาตามรุ่นตามชมกันครับ
พอหลายบ่ ตามบุญอีกค่ะ
เมียน
เออผมโด่งเลยหนึ่ง
เมียนบ่
อืม
เออดอก
<laughs>
<laughs> ดอกใหญ่ครับเลยเฮียจื้อ
อย่าจือ อืม
เอาเฮ็ดหยังเอาเหมือดครับ
แม่นอีหลี
เฮ็ดบ้านเฮาก็หมดอีหลีครับพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเข้าป่าลังหาฟุก ฟุกไปพอมัน
ยังหาค่ะเฮ็ดปวกหมู่ใหญ่
<laughs> ว่าบ่เข้าก็ต้องเข้าคือเก่าครับ <laughs> อ้ายบ่อยากเสือสายตา
ว้าว
ว่าภาพตรงหน้ามันคือความจริง <laughs> พี่น้องนี่
มาเด้อขวัญเอ้ย
ดอกงามๆดอกใหญ่ๆครับเห็ดไข่ขาว
เห็นขาบนนั่นเอาขานำให้ข่อยนำเนี่ย นั่นละ
อู้
เฮ้ย อือหือ อุ้ยงามตัวละนี่
ดอกงามแห้งครับพี่น้องเอ้ย บ่อยากเสือสายตาว่าสิมาพองามๆแบบนี้ครับ
สิได้จับ
<laughs> เฮ็ดหยังล่ะ
แปะ
โอ้ย
บ่มีหมู่เด้อ
<laughs> มึง ยางจุดสีหอดรถละ
ดอกใบยางใหญ่ ของบ่มีหมู่
สีหอดรถจังได้พอดอกหนึ่ง
แกงนึงละ
เฮ้ยเออเกียงหนึ่งแล้วเฮา
<laughs> ไข่เขียวค่ะ
อืม
เหลือน้อย
อ่าเหลือซ้ำนี่ก็ดีแล้ว
อืม พอได้ปนใส่กันอยู่
เออ ใส่กว่าเมื่อวานอยู่เนาะ
อืม
<laughs> มื้อนี้ได้ดอกใหญ่ครับ
กันได้ก็กินไป
เห็ดเนียนครับเห็ดไข่เหลือน้อยเลยนี่
อืม ดอกเห็ด ตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่ง อยู่ซาผักบุ้งล่ะค่ะพี่น้อง ผักบุ้งงามงามยอดงามงามสะอ้อนค่ะเก็บไปผัด คือจังจะแสบ ลุย <laughs>
หาเห็ดบ่ได้ดิ
หาเห็ดบ่หมานก็มาเก็บผักบุ้งต่อค่ะก็ได้อยู่ได้แกงอยู่ค่ะเห็ดได้พอแกง ก็เลยมาเก็บผักบุ้งต่อยอดงามงามพี่น้อง อยู่ข้างเทิงเด้อค่ะ มิวสิกมานำ ลงไปข้างล่างไกลๆบ่ได้ สวยงาม ยอดอบอวบ อ้วอ้ว
ขายดีแต่เด้
อืมผักบุ้งแดง ผู้แน่เขาก็เอาไปกินกับตำส้มเลยเนาะ ผู้แน่เขาเอาไปกินกับตำส้ม แต่เขามักผัดไฟแดงแซ่บกว่า
ผู้ใดก็ผัดไทยดับ ไฟบ่แดงมันสิสุก
เอา สักเขาเสือว่าผักบุ้งไฟแดงพี่น้องว่าสู้ เฮ้ยมื้อนี้กะจังสีไปก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่าไปสำรวจป่าแล้ว ไม่มีเห็ดอะไรเลย มีเห็ดไข่เห็ดถ่านก็สองดอก มันก็บ่มีหมู่ เห็ดถ่านก็ออกน้อยสั่ง สองดอกแล้ววะ
เอาลงมาเอา
ก็เห็นอยู่ เห็นชัดอยู่ เดินมาเลย อุ้ยงามคัก ย่อไม้ดู ย่อขึ้นไม้ดู อุ้ยงามคักพี่น้อง ไป เก็บอีก เก็บฟังนั่นนะฟังนี่ว่างาม
บัวแดง
น้ำก็บ่ลึกดอกค่ะ ฝนตกมาน้ำบ่ทันพอไหลอยู่พี่น้อง หว่านเขาไว้กับเขาเหี่ยวล่ะ ลิ้นมากก็ลิ้นมาพอลวกๆเริ่มแห้งแล้งแล้วไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกเมื่อไหร่
มันตกใจ
เออจะตกอีกเมื่อไหร่ ตั้งหลักก่อนพี่น้องว่าสิไปไสต่อ มื้อนี้ค่ะแต่ไปย่างรอปลาเฮ็ดอยู่ค่ะบัดนี้ก็ ว่ามันสวยก็เลยบ่ลงไปหน่อไม้คือสิบ่ทันเพิ่น หน่อไม้ก็หายากเด้อพี่น้อง ไปเร็วก็ได้ไปช้าก็เห็นแต่ห้อยค่ะ
อาพ่อ
เออ
พ่อหนุ่มเร็ว
ฮะ
หนุ่ม
กระตาล่มแล้ว
โอ้
เออ
เป็นหยัง
ถ้าหนุ่มเร็ว
อืม <laughs>
พ่อ
ครับ
ถ้าหนุ่ม
เออ
อาพ่อ ถ้า
พอเก็บผักบุ้งอยู่เดี๋ยวแม่เอาไปผัดให้หลากิน
แม่จะลงไป น้ำลงไปมึง
ลงไปใส่
บ่ลงหรอก
บ่ลงดอกน้ำสิท่วม
น้ำท่วมนะ
เอ อสิจมน้ำ ลงบ่ได้ดอก
ใครอยากได้ ใครอยากได้มาเก็บเอาเด้อ
<laughs> ผู้ใดอยากได้บ่ผักบุ้งนี่งามงาม
บ่ขายดอกเก็บเอา
บ่ขายดอกมาเก็บไปผัดค่ะ นี่ก็พี่น้องเพื่อเก็บไปผัดอยู่หมู่ป่าหมู่ลุง ฝนตกมาเพิ่นก็แตกยอดค่ะ แต่ฝนบ่ตกเพิ่นก็แตกเรื่อยอยู่
ใจ
งามงามงามพี่น้องยอดอัวคักเดี๋ยวถ้าเบิ่งไกลๆค่ะ
ใจบ่
มาเก็บอีกจะข้าวเฮาก็สิได้อวยเมื่อเฮือนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเก็บผักบุ้งในสระใน น้องไปไว้ถ้ากินทายาค่ะ บ่มีแนวหนึ่งเฮาก็มีแนวหนึ่งเนาะ <laughs> เอาไปอ้อใส่เฮ็ดได้บ่ <laughs> เฮ็ดไข่ดอกนั่นปนอิ่มเลยได้นั่น
ไอ้พ่อ
พออยู่นี่ล่ะ พอเก็บผักบุ้งอยู่
ตัวนี้
เออ ได้หลายเด้น่ะนะ เต็มกระตาละมีแต่ยอดงามๆเป็นตาแซ่บ กินผักบุ้งบำรุงสายตาจะได้แนมเห็นเห็ด
เห็ดบ่ออกแนมยังไงก็บ่เห็น
<laughs> บ้านเฮาก็สิพักพักนาล่ะค่ะพัก นอกจากรอบฝนใหญ่มาอีกรอบหนึ่งเนาะ งามค่ะพี่น้องมาเบิ่งเบิ่ง พุ่นละไปสรุปผลงานเฮาอยู่งานพุ่นละ บาทนี่ เอ้ย
งามงามเอา
สวยกว่านี้มีอีกไหม
อีก
พี่น้องมาหอดเหือนแล้วเด้อค่ะเบิ่งสะอ้อนยอดผักบุ้งแบบโอ้ยงามแฮงยอดผักบุ้ง
อู้ เห็ดเขาเห็ดเขาก็งามอยู่เด้
เห็ดของเฮากะ พอได้ปนอยู่ค่ะนี่เห็ดทานเห็ดอันนี้พอได้อ้ออยู่
นี่เห็ดทาน เห็ดทานกับเห็ดทานอันนี่อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดทานดอกงามงาม เห็ดทาน
มีข่าวมาแล้ว
มันบ่แม่นค่ะอันที่เพิ่นเก็บมานั่นน่ะหลังดำก็จริงแต่ว่าขา
ขาขาสิออก
ขาบ่คือจังสีเด้อค่ะขานั่นตัวขาตัวนั้นดำ
เฮ้ยอย่าเล่นลูกอย่าเล่น
ขาเพิ่นดำเป็นสีออกน้ำตาลที่เพิ่นกินเบื่อเนาะอยู่ทางยโสแต่ตัวนี้เห็ดทานบ้านเฮาค่ะเห็ดทานเลือด เห็ดทานขาวเฮาก็ต้องเบิ่งสังเกตดีๆเด้อค่ะ
แม่น มันสีดำเหมือนดอกเลยเด้
ตตัวนั้นดำหมดดอกบัดนี้บัดนี้ขาเพิ่นเป็นสีน้ำตาลเบิ่งขาวอยู่เพิ่นกินเบื่อ ไปเก็บมาขาอาจสิเป็นอย่างๆนำเด้ลักษณะเห็ดตัวนั้น
อืมเป็นไปเป็นไปไต่เนาะกลางคืนไป
ค่ะแต่ตัวนี้เห็ดทานแท้เด้อค่ะ ไปไต่กลางคืนเห็นเขามาขายเพิ่นก็ซื้อแกงให้ลูกบ้านกิน ตายจีดี ตายไปหนึ่ง
เหลือสามครับ
เหลือสามกินสี่คนอ่ะ นี่ค่ะพี่น้องผักบุ้งของเฮาเบิ่งโอ้ยสะอ้อนยอดแบบ
โอ้ งาม พัดเลยเด้อ
งามสุดๆเลยผัดผักบุ้งไฟแดงคือสิแซ่บคักเลยค่ะพี่น้อง
แมน
สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่าวสุวิทย์เพิ่นว่าเพิ่นสิไปบวช
แม่นบ่มีเฮ็ดบ่มีหาแหละก็สิไปบวชคันเฮ็ดคันเฮ็ดออกก็สิซิกมาหาเฮ็ด
<laughs> ตัดผม <laughs>
<laughs> ไปแล้วครับ
เพิ่นฮ้อนก็เลยตัดผมทรงนี้ค่ะ ซิกบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน มิวสิกบ๊ายบายก่อน <laughs>